โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของหน่องอีกแล้ว โอเคค่ะ วันนี้หน่องก็จะมาเล่น skin น้องคาวนะคะ นี่กับน้องมาน้ำนะคะ โอ้ยน่ารักอ่ะ ดูเป็นอควาเรียมเวอร์นะคะ นี่น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมาก โอเคค่ะ skin ของน้องนะคะ ก็จะมาในชื่อ skin ว่าพาหนะความทรงจำเวอร์นะคะ แล้ว skin น้องคือแบบน่ารักมาก เกินต้านจนใจเจ็บที่สุดคุณนะ หูก็แบบขยับได้อ่ะ ดูดิโอ้ยโอ้ยขยับ โอ้ยขยับว่าคุณเจ ดุกดิกดุกดิกว่า อุ้ยน่ารักมากอ่ะ แล้วคือน้องมีความแบบสาวน้อยใส่ตุ้มหูเรืองแสงนิยามราตรีเวอร์ที่พร้อมกับปีกที่สวยๆนะคะ ร้องเพลงเลยไหม <laughs> โอเคค่ะ ส่วน skin นี้นะคะ ที่เป็นอะไรที่ทำให้ใจเจ็บที่สุดก็คือ ชุดน้องอะแหวกอกฉ่ำมากทุกคน โอ้ยอีแม่จะเป็นลมเด้อ เห็นก้อนหน้าอกแล้วแบบใจบอดีคักคุณภูมิ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะแต่ก็คือเสียเวลากับการเคิร์มกับร่องหน้าอกของนุ้งขาวนานไปละโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงเริ่มละอ่ะ วู้ ได้ห้องแล้วว่า โอเค ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเรานะคะนครที่ไม่เคยหลับไหลเวอร์ก็คืออีนครที่ไม่เคยหลับไหลนี่คือจะออกทุกคลิปไม่ได้นะคะคุณเจโอเคค่ะ อย่างแรกเราเดี๋ยวโอ้ยตุ้มหูเลิศเวอร์คุณลูก ตุ้มหูแบบฉ่ำมงมากคุณเจโอเค อย่างแรกนะคะหน่องจะวางลงศพไปที่ไหนดีนะ มาตรงนี้ลูกกันอุ้ย ว้ายสวยมากคุณเจ ตอบโจทย์สาวประเภท108ที่สุด อุ้ยมันสวยอ่ะอุ้ยจึ้งมาก ว้าย โอเคค่ะนั้นเราเริ่มจากปั่นตรงนี้กันเลยอุ้ยนักบวชหญิงโดนแล้วนะคะโอ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะอ๋อแมงงูอีเหี้ยกูลืมสังเกตว่าเป็นแมงงูว้ายอีดอกมาเดินมาแล้วอีเหี้ยว้ายว้ายคุณเจ ว้าย ว้าย ว้ายคุณเจ อุ้ย ไปก่อนแล้วว้ายแล้วมาหาหนูทำไมคุณแม่ คุณแม่ โอ้ยคุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่ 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 คุณแม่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 โอ้ยคุณแม่คุณแม่ไปไล่คนอื่นสิคะคุณแม่มาไล่หนูทำไม คุณแม่ต้องมาไล่คนอื่นสิคะโอ้ยคุณแม่ คุณแม่จ๋า คุณแม่อยู่ไหนพี่หลอกคุณแม่ อ๋ออยู่นู่น โอ้ยสู โอเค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 ไปหานักบวชแล้วนักบวชสู้เขานักบวชเราต้องสู้เขานะ อีหลอกโอ้ยตกใจนึกว่าจะคุณแม่จะมาเอาหนูซะอีก ขอรีวิว skin ก่อนได้ไหมคะแบบ อุ้ย skin มันสวยมากอ่ะ จบ มาอีกแล้วเหรออุ้ยแล้วคือตื่นตูมเกินอ่ะเล่นคนเดียวก็ตื่นตูมนิดหน่อยนะคะเพราะว่าไม่มีเพื่อนเนาะโอ้ย โอ้ยมันเลิศอ่ะดูนี่ชอบอ่ะสวยอ่ะอุ้ยดูเท่ ว้าย อีดอกว้าย ว้ายอย่านะคะอย่าเอาหนูเลยค่ะคุณพี่หนูไม่อร่อยนะคะหนูเป็นแค่ม้าน้ำหนูอยู่ในอควาเรียมดีๆก็ดีอยู่แล้วค่ะอย่ามาเอาหนูเลยนะคะแล้วคุณติดคำสาปหรออุ้ยน้องติดคำสาปนอนตรงกาฝากหรอน้อยอ่ะไม่โอไม่โอก็คือตั้งแต่เล่นมาก็คือเปลี่ยนเครื่องฉ่ำ
แหวนเพชร
อุ้ยอุ้ยอีดอกมันมาแล้วอุ้ยมึงมันมาแล้วมึงมันมาแล้วว้ายว้ายคุณพี่คุณพี่ค่ะ คุณพี่ คุณพี่คุณพี่คุณพี่อย่าตีหนูนะคุณพี่ คุณพี่ อย่าว้าย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วคุณเจมมาแล้วนี่ไปแล้วจ้าบรึน โอ้โห อุ้ย อย่าเอาหนูเลยค่ะหนูไม่อร่อยหรอกค่ะหนูเป็นแค่ม้าน้ำตัวน้อยๆที่มีหูกระดิกได้แบบดุกดิกดุกดิกดุกดิกจบโอ้ย ไหนดูดิ เอาแล้วเพื่อนโอ้ยเพื่อนเอานักเขียนนิยายโดนเอา เอาโอ้ยโอ้ย ยายนี่ก็คือตามไม่เลิกว่าโอ้ยจะโดนแล้วโอ้ย โอ้ยน้อยอ่ะไม่โอ ก็คือไม่ได้ปั่นสักเครื่องหรอกก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยเวอร์โอ้ยก็เลยจะโดนรถไฟชนเด้อสู่ ไม่ เปลี่ยนไปเรื่อยเวอร์โอเคเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้กันค่ะถ้าไม่ติดอะไรนะ โอ้ยแล้วดูอกอีแป้นแม่จะระเบิดอุ้ยหน้าอกนุ้งแบบ แข็งแกร่งอะ แข็งแกร่งเกิน น้องตัวน้อยๆเองอะก็ไม่คิดว่าหน้าอกน้องจะแบบหนักแน่นขนาดนี้โอ้ยมันเกินใจแม่ไปหรือเปล่าคะลูกโอ้ย โอเคเดี๋ยวรับประตูก่อนโอเครับประตูรับประตูรับประตูโอ้ยกำลังปั่นให้อยู่ค่ะใจเย็นๆนะคะ มาค่ะคุณเจ เรามาฮิวกันคุณเจเรามาฮิวกันโอเคเดี๋ยวฮิวให้ก่อนนะโอเคทำใจดีไว้ อุ้ยชอบอ่ะเอฟเฟกต์บุ๋งบุ๋งเวอร์มีฟองน้ำบุ๋งบุ๋งเห็นปะโอ้ยฟองน้ำคุณเจมันตอบโจทย์อ่ะเลิศ โอเคฮิวให้ฉันหน่อยอุ้ยขอบคุณค่ะ
What is that?
เลิศมากโอ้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 ฉีวิ่งหนีใคร ฉีวิ่งหนีใคร โอ้สู่ ว้าย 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 ว้ายเรามาแล้ว เรามาแล้ว อย่าเอาหนูไม่อร่อยนะคะคุณพี่หนูไม่เอาอร่อยหรอกค่ะโอเคเราไปหาเครื่องปั่นต่อโอเคเหลือได้เหลืออีก2เครื่องเหลืออีก2เครื่องเราทำได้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 หรือไม่เราทำได้หรือไม่เราทำได้ค่ะโอเคต่อค่ะนี่ปั่นเครื่องนี้เลยพอแกไปช่วยนะเอาไงดีวะเดี๋ยว นักบวชลุกได้นักบวชลุกละโอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือปั่นค่ะปั่นเท่านั้นปั่นเท่านั้นที่ครองโลก แล้วแม่งูคนนี้เล่นเป็นปั่นเล่นเป็นน่ะโอ๊ย แล้วไปละค่ะอุ้ยไหนประตูอยู่ไหนวะอุ้ยคุณเจหนูจำประตูไม่ได้อีดอกเล่นตั้งหลายรอบแต่จำประตูไม่ค่อยได้เลยอีด่านเนี้ยโอเคค่ะมาค่ะคุณเจ๊ฉันจะวางลงศพไว้ใกล้ๆประตูนะใครใกล้ก็บอกฉันนะโอเปร่าอยู่ใกล้ๆฉันเอมิก้า เอมิก้าโอเอมิก้าฉันกำลัง standby รอหน้าประตูฉันกำลัง standby รอหน้าประตู ฉัน standby รอหน้าประตูละเอมิก้าไว้ จบ เอา วิเลิศไอ้โอ้ย ลาเราเครื่องจะเสร็จอยู่ไหนเครื่องจะเสร็จอยู่ไหน เครื่องจะเสร็จอยู่ไหน เครื่องจะเสร็จอยู่ไหนเดี๋ยวฉันไปช่วยเองเดี๋ยวฉันไปช่วยเดี๋ยวฉันไปช่วย เครื่องจะเสร็จอยู่ไหน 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 เครื่องจะเสร็จกี่โมงโอ้ยเครื่องจะเสร็จกี่โมง เครื่องจะเสร็จกี่โมงเครื่องจะเสร็จกี่โมงคะคุณเจ๊ โอ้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  โอ้โอเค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 เราฮิวกันก่อนเราฮิวกันก่อนเราฮิวกันก่อนอุ้ยแกอย่าตกสเปซสิเดี๋ยวมันได้ยินนะแกก็แหม ทำเป็นเล่นไหนเครื่องเสร็จอยู่ไหนเครื่องเสร็จอยู่ไหนเครื่องจะเสร็จอยู่ไหนโอเคเครื่องนี้ใช่ไหมจะเสร็จแล้วใช่ไหมว้าย ว้ายคุณเจ๊ นี่หรอกมันโอ้ย โอ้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 
แหวนเพชรฉันเอาผัวฉันคืนมา
โอ้ โอ้ เอาไงเอาไงโอ้โห เต็มข้างเข้าแล้วค่ะเราโอ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจป้าแก What the fuck? ไป <laughs> โอ้ยขอโทษน้องบวชหญิงขอโทษ โอ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจโอ้ยขอโทษพิมพ์บอกก่อนขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจ พี่ดอก <laughs> พี่ดอกไม่ได้ตั้งใจโอ้ยขอโทษขอโทษ <laughs> ไม่รู้ไงว่ามันแบบ ว่ามันจะอะไรนะ ว่ามันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะว่ามันจะแบบ ว่ามันเครื่อง99แล้วหน่องไม่ได้ดูอุ้ยขอโทษตอนนี้หน่องพลาดจริงหน่องผิดจริงขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษนะหน่องขออนุญาตรอดนะคะ ขอโทษ ขอโทษ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยกับ skin น้องคาว บอกได้คำเดียวว่ามันดีมากทุกคน แล้วคือหน่องอะชอบเอฟเฟกต์ของ skin นี้มากที่มันมีฟองสบู่บุ้งบุ้งอะแล้วลงศพก็คือสวยมาก ตอบโจทย์สาวประเภท 108 ที่สุด หูก็ขยับได้แบบดุกดิกดุกดิกเวอร์อะเออ เห็นปะดูดิดูดิน้องจับหัว โอ๊ย น่ารักอ่ะ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปหน่องยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่องด้วยนะ หน่องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ